สวัสดีครับเพื่อนๆ มีของเข้ามาใหม่หลายชิ้นเลยนะครับ เน้นเป็นกำไลเลิฟนะครับ ทั้งของใหม่และทั้ง Used Like New นะครับ ชิ้นแรกนะครับ Used Like New กำไลเลิฟแบบหนาเพชรสี่เม็ดนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ไซส์ สิบหก นะครับ สี pink gold ชิ้นถัดมานะครับอ่า Yellow Gold Love หนานะครับผมไซส์ สิบเจ็ด นะครับ อุปกรณ์ครบๆนะครับ ชิ้นต่อมานะครับผมเป็นกำไลเลิฟบางนะครับ pink gold ไซส์ สิบหก นะครับ Used Like New นะครับ อันนี้ก็คือสวยมากๆนะครับ ชิ้นถัดมาจะเป็นกำไลเลิฟบางนะครับ pink gold ไซส์ สิบห้า ของใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คือสภาพของใหม่เลยนะครับ ถัดมานะครับเป็นกำไลเลิฟนะครับบางนะครับเพชรหกเม็ด pink gold ของใหม่จะมีไซส์ สิบห้า สิบหก นะครับ full set พร้อมส่งเลยครับผม อันนี้เป็นไซส์ สิบหก นะครับ ของใหม่ราคาดีมากๆ ท้ายที่สุดนะครับกำไลเลิฟบาง white gold ของใหม่นะครับไซส์ สิบเจ็ด อุปกรณ์ครบ full set พร้อมส่งนะครับผม สนใจชิ้นไหนสอบถามได้นะครับ